ศึกซักฟอกเนี่ยจบไปตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน แต่ว่าก็ยังมีหลายกรณีนะคะที่ทางด้านพรรคฝ่ายค้านหรือว่าวิปฝ่ายค้านเองเนี่ยหยิบยกมาเพื่อที่จะขอไปแจ้งนะหรือว่าไปยื่นเรื่องเนี่ยเพื่อที่จะไปดำเนินทางกับกฎหมายกับทางท่านนายก ซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะคะตัวแทนพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือค่ะต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะในกรณีที่จะขอให้มีการตรวจสอบกรณีการแจกเงิน 5 ล้านบาทเพื่อลงมติไว้วางใจนายกในศึกซักฟอกที่ผ่านมาโดยตัวแทนก็คือคุณสุทินคลังแสงเนี่ยแหละค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละก็ไปชี้แจงในเรื่องของสาเหตุแล้วก็ไปยื่นหนังสือถึงกรณีเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ผม และคณะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทั้ง6พรรค ได้ลงนามกันในหนังสือ เพื่อที่จะ ยื่นต่อท่านประธานคณะกรรมาธิการปปช.ของสภาผู้แทนราษฎรคือท่าน พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เพื่อให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง ในกรณีที่ ได้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้พูดในสภา ว่าท่านนายกรัฐมนตรี ได้ แจกเงินแก่สส เพื่อจูงใจให้ มีการลงมติไว้วางใจ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นข่าวคราว ทั่วไป อยู่ในความสนใจของประชาชน แล้วก็ทำให้เกิดผลเสียต่อภาพพจน์ของรัฐสภา เพราะฉะนั้นการจะปล่อยให้เรื่องนี้ หายไป จึงไม่ใช่เรื่องที่ควรจะให้เกิด เราจึงคิดว่าอย่างไรเสียก็ต้องให้เรื่องนี้มีข้อยุติ เลยกราบเรียนเรื่องนี้ต่อท่านประธานกรรมาธิการเพื่อให้ท่านได้สอบสวนข้อเท็จจริง เมื่อมาสรุปแล้ว มันมีผลอย่างไร ก็จะได้ดำเนินการต่อไปในทางที่มันเหมาะสม
นี่ฮะ
ค่ะ
ดังนั้นคือเวลานี้เนี่ยเอาล่ะคือทางด้านตัวแทนฝ่ายค้านไปยื่นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทให้สอบสวนนี่เป็นกรรมาธิการเรื่องของปปชใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีคุณชวนหลีกภัย
ค่ะ
ตั้งคณะกรรมการให้มีการสอบเรื่องนี้สอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ เอาละทุกคนก็มุ่งเน้นไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีว่ามีการแจกเงินจริงหรือเปล่าทีนี้ต้องถามกลับไปยังทางด้านคุณสุทินคลังแสงถามกลับไปยังพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยว่า ไอ้ที่ลงชื่อทุกคนอะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้สอบมาแล้วไม่มีมูลความจริง
อืม
หรือไม่เป็นความจริง จะรับผิดชอบยังไง
อืม
จะรับผิดชอบยังไงเพราะอะไรที่ถามต้องถามหาความรับผิดชอบเพราะการกล่าวหานั้นได้สร้างความเสื่อมเสียให้กับรัฐสภาและตัวนายกรัฐมนตรีรวมถึงสสที่คุณบอกว่าไปรับเงินแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงต้องถามกลับว่าไอ้ทุกคนที่ลงชื่อเนี่ยนะเพื่อให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย
อืม
จะรับผิดชอบอย่างไร ถัดมาคนที่ลุกขึ้นพูดในสภาวิสารเตชะธีรวัฒน์ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงจะรับผิดชอบอย่างไร
ค่ะ
นี่คือต้องถามหากล้าเอาตำแหน่งของตัวเองเนี่ย เป็นประกันกันไหม
อืม
เพราะว่าถ้าเรื่องนี้ถ้าผิดจริงถ้านายกผิดจริงเนี่ยเรื่องนี้หลุดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องนี้หลุดแน่นอนหลุดเก้าอี้นายกด้วย
อืม
นะครับแล้วถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงล่ะ บรรดาสสที่ลงชื่อบรรดาคนที่ ขึ้นมาพูดเรื่องนี้เนี่ย จะรับผิดชอบอย่างไร
อืม
นะคือเราไม่เคยเห็นคนพวกนี้บอกเลยว่าเฮ้ยถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
ไม่เคยมีคำพูดนี้เลยใช่
ไม่มีนะ ไม่มีมีแต่บอกเอ้ยนายกต้องรับผิดชอบนายกต้องรับผิดชอบ
อา
นะฮะ
ก็ต้องฝากไว้กับทางด้านของคุณสุทินด้วยว่าอาจจะต้องหาคำตอบตรงนี้มาด้วยว่าถ้าเกิดว่าเหตุมันพลิกเกิดขึ้นมาจะทำยังไงต่อไป
นี่ฮะ ครับไปที่เรื่องราวของ พรรคพลังประชารัฐกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ ล่าสุดนั้นเนี่ยปรากฏว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ลงนามในคำสั่งพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการการกฎหมายและก็ข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ ให้ดำเนินงานของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยในด้านกฎหมายนั้นเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะ ก็เลยมีการแต่งตั้งนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อเป็นประธานกรรมการมีคุณ